มีคนบอกว่าบ้านหลังนี้มีผี แต่ผมไม่เชื่อจนกระทั่งได้เจอด้วยตัวเอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผมขับรถผ่านอุดรธานี ตั้งใจจะแวะพักเหนื่อยที่โรงแรม แต่ดันหลงเข้าไปในซอยเปลี่ยว รถดับกลางทาง หน้าบ้านเก่าทรุดโทรมหลังหนึ่ง บ้านเลขที่ สิบสาม ป้ายเลขยังติดอยู่ ผมลงจากรถ ตั้งใจจะขอความช่วยเหลือ แต่สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือก เหมือนมีใครจ้องมอง ผมตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ เสียงเพลงไทยเดิมแว่วออกมาจากในบ้าน ทั้งที่บ้านดูร้างไม่มีคนอยู่ ผมขนลุกซู่ ประตูไม้ผุพังแง้มอยู่ ผมตัดสินใจผลักเข้าไป ภาพที่เห็นคือโต๊ะอาหารที่ยังจัดเตรียมไว้ จานชามเก่าเก็บ ฝุ่นเกาะหนา ราวกับมีคนเพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อหลายสิบปีก่อน กลิ่นคาวคลุ้งจมูก ผมเริ่มหายใจลำบาก ทันใดนั้นเสียงกระซิบข้างหู หิวเหลือเกิน ผมหันไปไม่เจอใคร แต่ความเย็นวูบวาบที่ต้นคอทำให้รู้ว่าไม่ได้อยู่คนเดียว ผมรีบวิ่งออกมาจากบ้าน สตาร์ทรถแทบไม่ติด ระหว่างที่เหยียบคันเร่ง ผมเห็นเงาคนแก่ยืนที่หน้าต่างชั้นสอง จ้องมองมาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า คืนนั้นผมนอนไม่หลับ ภาพบ้านเลขที่ สิบสาม ยังติดตา ผมถามคนแถวนั้นถึงบ้านหลังนั้น พวกเขาบอกว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน เคยมีครอบครัวหนึ่งฆ่ายกครัว เพราะแย่งสมบัติกัน วิญญาณยังวนเวียนอยู่ที่บ้านหลังนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ กรรมมันตามทันจริงๆ แชร์ให้คนที่คุณรัก ถ้าคุณไม่อยากเจอผีบ้านเลขที่ สิบสาม ในฝันคืนนี้